สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับวันนี้มีแฟนเพจมาถามมาว่า เวลาเข่าติดเข่าเหยียดไม่ได้จากข้อเข่าอักเสบหรือไปผ่าตัดหัวเข่ามาเนี่ยเรามีวิธีการดัดหัวเข่ายังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันวิธีการดัดหัวเข่าลองเอาไปใช้กันดูนะครับปัญหาของเข่าเสื่อมเวลาที่พบบ่อยๆก็คือไหนลองพับเข่าเข้าครับ งอเข้าประมาณนี้จะรู้สึกปวดแล้วนะครับเข้าไม่สุดเหยียดไม่สุดหรือกรณีคนไข้ที่ไปผ่าตัดหัวเข่ามาแล้วก็ไม่ได้เอ็กซ์ไซส์หรือว่าเขาจับใส่เฝือกเป็นเวลานานทำให้เข่าติดเนี่ย เวลาพับเข่าเข้ามันเข้าไม่สุด อย่างแรกที่เราจะทำวันนี้เราจะสอนคือเราจะดัดนวด กระดูกสะบ้าซะก่อนพอนวดกระดูกสะบ้าเสร็จจะสอนวิธีการดัดด้วยตัวเองแบบง่ายๆมาดูนะฮะ วิธีการคือ จับเข่าคนไข้เนี่ยงอขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใช้มือดันเข่าขึ้นขยับแบบนี้ก่อน ไปเรื่อยๆ สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตนะครับ ทำหกเซต สาม สี่ จะสังเกตว่าผมยกพาเทล่ายกกระดูกสะบ้าขึ้นไปข้างบน อันนี้มันจะมีกระดูกสะบ้าปิดอยู่ข้างบนนะครับเราก็ดันขึ้นไป เก้าสิบสาม สามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบสี่หนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดเก้าสิบห้า สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ อ่ะประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็จะมาดันด้านข้าง ผมเขียนปากกานิดนึง ลูกสะบ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกสะบ้าเป็นแบบนี้ ตัวหนึ่งที่ผมอยากให้ทราบก่อนว่าถ้าคนไข้มีอาการบวมแดงร้อนที่หัวเข่าเนี่ยอย่าเพิ่งใช้เทคนิคนี้ให้แนะนำเรื่องของการประคบไปก่อนนะครับอาจจะเป็นประคบเย็นไปก่อนแต่ว่าถ้าเผื่อไม่มีอาการบวมไม่มีอาการออกร้อนอะไรเนี่ยเราดัดได้นะครับ ด้านข้างเราก็จะดันเข้าไปในลักษณะทิศนี้นะครับเข้าไปข้างใน สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ไปเรื่อยๆหกเซตนะครับ ได้เนาะต่อมาก็จะดันออกมาข้างนอกอะไรนี้ เห็นไหมฮะเวลาดันดูดีๆลูกสะบ้าจะขยับนะ นี่ นี่คือลูกสะบ้ามันขยับออกมา อันนี้เรานวดกระดูกสะอ่าสะดูกสะบ้าก่อนเนาะข้อต่อสะบ้า สมมุติว่าครบนะครับเราก็จะดันด้านบนลงข้างล่าง ในลักษณะนี้ สอง สาม แบบนี้โอเคนะครับเสร็จแล้วให้ลองขยับเข่าอ่ะงอเข่าเข้าพับเข่าเข้า เหยียด แบบนี้ถ้าคนไข้ยังมีขัดอยู่ให้เรายกสะบ้าขึ้นแบบเดิมเลยนะยกกระดูกสะบ้าขึ้นในลักษณะในทิศนี้อ่ะแล้วก็งอเข้าเหยียดออกเหยียดให้สุดงอให้สุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าใครที่ไม่ขาไม่มีแรงให้ลากไปที่เตียงเลยนะอ่ะเหยียดออก ห้าแบบนี้นะครับ หกแบบนี้ก็ได้ เจ็ดแต่ให้พยายามดันกระดูกสะบ้าไว้ถ้าคนไข้เวลาดัดเข้าไปแล้วเขาเจ็บก็ทำเท่าที่ได้อย่าไปฝืนดันเข้าไปจนสุดเนาะ ไปเรื่อยๆ เก้าและ สิบครับทีนี้พอทำครบให้ทำอีกหกเซตนะครับก็จะลองเทสว่ามันดีขึ้นอ่ะลองพับเข่าเข้า ถ้าพับเข้าได้มากขึ้นกว่าเดิมก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีนี้เราจะสอนให้เป็น self-care ที่คนไข้จะกลับไปทำที่บ้านวิธีการคือนอนคว่ำ คนไข้นอนคว่ำ ผมสมมุติว่าอ่าไม่สมมุติแหละขาข้างที่เราดัดขาข้างที่ติดคือข้างนี้สมมุติว่าคนที่เป็นเข่าติดเนี่ยเวลาพับเข่าเข้ามาก็จะอยู่แค่นี้ครับจะอยู่แค่นี้ ดังนั้นเวลาเราจะดัดเองก็จะให้คนไข้ใช้ ขาอีกข้างนึงขัดเข้าไปแล้วก็ดันเข้าไป เบาๆเท่าที่เขาทนไหว แล้วก็ผ่อนกลับมา โดยที่ต้องระวังลูกสะบ้าฝั่งนี้ต้องยกขึ้นนิดหนึ่งให้มันค้าง ค้างนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบผ่อนนับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับสอง แบบนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับวิธีการดัดหัวเข่าในคนไข้ที่มีข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าติดแล้วก็หลังผ่าตัดแล้วข้อเข่าติดต้องใช้แล้วต้องบริหารดูแต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าดัดแล้วมันเจ็บหรือว่ามีอาการบวมแดงร้อนแนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดช่วยด้วยนะฮะเพื่อที่จะลดอาการอักเสบแล้วก็ดัดได้ดีขึ้น ลองใช้ดูครับ